สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในยุคเพอร์เมียนกลาง ราว สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านปีก่อน โลกของเรายังเป็นดินแดนของสิ่งมีชีวิตแปลกตา ที่วันนี้แทบไม่มีอะไรหลงเหลือให้เห็นอีกแล้ว หนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคือ Estemmenosuchus สัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ที่รูปร่างประหลาดราวกับมาจากจินตนาการ ผสมผสานระหว่างสัตว์หลายชนิด ความยาวลำตัวของมันอาจเกิน สามถึงสี่ เมตร น้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม และที่ทำให้มันโดดเด่นที่สุดคือ กระดูกยื่นคล้ายเขาหรือมงกุฎบนศีรษะ ที่ไม่มีสัตว์ชนิดใดในยุคเดียวกันเหมือน ชื่อ Estemmenosuchus มีรากมาจากภาษากรีก โดย เอสเตเมโน หมายถึงมงกุฎหรือประดับ และซูคุสหมายถึงจระเข้ แม้จริงๆ แล้วมันจะไม่ได้เป็นจระเข้ แต่เป็นสัตว์ในกลุ่ม Therapsid บรรพบุรุษห่างๆของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมในปัจจุบัน การที่มันมีลักษณะกระดูกประดับบนหัวเช่นนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสงสัยว่า โครงสร้างเหล่านี้อาจใช้เพื่อการแสดงออกทางสังคม การต่อสู้แย่งคู่ หรือระบุอาณาเขต มากกว่าจะใช้เป็นอาวุธทำร้ายศัตรู รูปลักษณ์ของมันเป็นการผสมผสานระหว่างสัตว์เลื้อยคลานโบราณ กับความล้ำยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมปฐมภูมิ ลำตัวใหญ่ หนัก และมีกระดูกซี่โครงขยายกว้างทำให้มีลักษณะอกใหญ่ โครงสร้างขาของมันชี้ออกด้านข้างเหมือนสัตว์เลื้อยคลานโบราณ จึงเดินได้ช้า ไม่ใช่นักวิ่งปราดเปรียว แต่นั่นอาจไม่ใช่ปัญหา เพราะในสภาพแวดล้อมยุคเพอร์เมียน การเอาตัวรอดอาจขึ้นอยู่กับขนาดและการข่มขวัญมากกว่าความเร็ว การปรากฏตัวของ Estemmenosuchus ในบันทึกซากดึกดำบรรพ์เป็นเสมือนการเปิดหน้าต่างให้เราได้เห็น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวิวัฒนาการ ที่กำลังพาสัตว์เลื้อยคลานโบราณไปสู่เส้นทางของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลักษณะหลายอย่างในกายวิภาคของมัน เช่น ขากรรไกรและฟัน แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงด้านโภชนาการ และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น เพียงแค่เห็นโครงกระดูกของมัน นักบรรพชีววิทยาก็รู้ทันทีว่า Estemmenosuchus ไม่ใช่เพียงสัตว์กินพืชตัวโตธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนถึงความหลากหลายอันน่าทึ่งของยุคเพอร์เมียน เป็นสัญลักษณ์แห่งความสร้างสรรค์ของธรรมชาติ ในช่วงเวลาที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก่อนที่จะเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สูญพันธุ์ไป เรื่องราวของ Estemmenosuchus เริ่มต้นในโลกสมัยใหม่เมื่อกว่า หกสิบ ปีก่อน ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ดินแดนไซบีเรียตะวันออกของรัสเซียยังคงเป็นพื้นที่กว้างใหญ่และเปลี่ยวสุดลูกหูลูกตา บริเวณแม่น้ำวิยัตกา ในเขตคีรอฟ หรือคีรอฟออบลัส เป็นหนึ่งในแหล่งขุดค้นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงของรัสเซีย นักบรรพชีวินวิทยาของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น ได้ลงพื้นที่สำรวจชั้นหินเพอร์เมียนกลาง หรือมิดเดิลเพอร์เมียน ที่เผยตัวอยู่ตามหน้าผาแม่น้ำ ซึ่งเป็นชั้นหินที่มีอายุราว สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านปี ในระหว่างการขุดค้น นักวิจัยพบชิ้นส่วนกะโหลกที่ใหญ่ผิดปกติ และเต็มไปด้วยโครงสร้างกระดูกยื่นประหลาด บางชิ้นดูคล้ายปุ่มกระดูก บางชิ้นยื่นออกไปข้างศีรษะราวกับปีกสั้นๆ และที่ยอดหัวมีโครงสร้างคล้ายเขาคู่ พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนในสัตว์เพอร์เมียน ฟอสซิลนี้ถูกขุดออกอย่างระมัดระวัง และในเวลาต่อมาถูกระบุเป็นสายพันธุ์ใหม่ โดยนักบรรพชีวินวิทยา เอ็ม เอฟ อีวาน คเนนโค ผู้ซึ่งตั้งชื่อมันว่า Estemmenosuchus mirabilis หรือจระเข้ประดับที่น่าพิศวง ไม่นานหลังจากนั้นมีการค้นพบอีกสายพันธุ์หนึ่งของสกุลเดียวกัน คือ Estemmenosuchus uralensis ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าและมีความแตกต่างในรายละเอียดของกะโหลกและฟัน การค้นพบทั้งสองสายพันธุ์นี้ ช่วยยืนยันว่า Estemmenosuchus ไม่ใช่เพียงสิ่งแปลกตาที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่เป็นกลุ่ม Therapsid ขนาดใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้จริง การศึกษาฟอสซิลเผยให้เห็นว่า โครงสร้างกระดูกมงกุฎของมันประกอบด้วยปุ่มกระดูกและแผ่นยื่นจากส่วนกระดูกข้างกะโหลก และกระดูกโหนกแก้ม ซึ่งไม่พบใน Therapsid ชนิดอื่น ๆ เลย การวางตำแหน่งและรูปทรงของโครงสร้างเหล่านี้ บ่งบอกว่ามันน่าจะมีบทบาทในการแสดงตัวตนต่อคู่หรือคู่แข่ง คล้ายกับกวางหรือควายในปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจคือบริเวณฟอสซิล Estemmenosuchus ยังมีซากพืชน้ำโบราณและตะกอนแม่น้ำขนาดใหญ่ บ่งชี้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ อาจใช้ชีวิตใกล้แหล่งน้ำ ไม่ใช่สัตว์เร่ร่อนในที่แห้งแล้งเพียงอย่างเดียว และบางทีพื้นที่ชุ่มน้ำเหล่านี้เอง ก็อาจเป็นเวทีที่พวกมันใช้แสดงความโดดเด่นของมงกุฎในฤดูผสมพันธุ์ก็ได้ Estemmenosuchus คือหนึ่งในสัตว์บกยุคเพอร์เมียน ที่เมื่อมองเพียงแวบแรก ก็สามารถทำให้ผู้เชี่ยวชาญต้องหยุดและมองซ้ำ มันไม่ใช่เพียงเพราะขนาดร่างที่ใหญ่โต แต่เพราะการออกแบบของธรรมชาติ ที่ดูราวกับผสมหลายสิ่งเข้าไว้ในตัวเดียว กึ่งสัตว์เลื้อยคลาน กึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และกึ่งสัตว์แฟนตาซีจากจินตนาการของศิลปิน หนึ่ง. ขนาดและสัดส่วนร่างกาย จากการวิเคราะห์ฟอสซิล Estemmenosuchus mirabilis มีความยาวลำตัวประมาณ สามถึงสี่ เมตร น้ำหนักอาจมากกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม ลำตัวหนาและกลม บ่งบอกถึงความแข็งแรงของโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ คอของมันค่อนข้างสั้นแต่หนา รองรับกะโหลกขนาดใหญ่และซับซ้อน ขาทั้งสี่ตั้งในลักษณะกึ่งแผ่ กึ่งตั้งตรง หรือ semi sprawling posture ทำให้มันดูเตี้ยและหนักแน่น คล้ายฮิปโปหรือแรดในปัจจุบัน สอง กะโหลกและมงกุฎกระดูก จุดเด่นที่สุดคือโครงสร้างกะโหลกที่ประดับด้วยปุ่มกระดูก และเขาแปลกตาหลายจุด เขาคู่เล็กยื่นออกจากด้านบนของหัว ปุ่มกระดูกหนายื่นออกด้านข้างใกล้โหนกแก้ม แผ่นกระดูกโค้งด้านหลังศีรษะ โครงสร้างทั้งหมดนี้มีพื้นที่ขรุขระ และน่าจะปกคลุมด้วยผิวหนังหรือเคราติน ทำให้ในชีวิตจริง อาจดูน่าเกรงขามยิ่งกว่าในฟอสซิล บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจใช้มงกุฎนี้ในการข่มขู่คู่แข่ง หรือแสดงความพร้อมในฤดูผสมพันธุ์ คล้ายกวางที่มีเขาใหญ่ หรือไดโนเสาร์อย่างไทรเซราทอปส์ สาม ฟันและระบบการกิน Estemmenosuchus มีฟันหน้าขนาดเล็ก และฟันกรามแบนและกว้าง ลักษณะนี้เหมาะกับการบดเคี้ยวพืช แต่ที่น่าสงสัยคือฟันเขี้ยวของมันยังคงมีอยู่ แม้ไม่ใหญ่มาก การจัดเรียงฟันบ่งชี้ว่ามันอาจเป็นสัตว์กินพืชเป็นหลัก แต่บางครั้งอาจกินเนื้อสัตว์ขนาดเล็ก หรือซากสัตว์ที่พบ สี่ ผิวหนังและลักษณะภายนอก แม้จะไม่มีร่องรอยผิวหนังโดยตรงจากฟอสซิล แต่นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันน่าจะมีผิวหนาและอาจมีเกล็ดบางส่วน คล้ายสัตว์เลื้อยคลานยุคเพอร์เมียน อาจมีจุดหรือสีสันบางอย่างเพื่อการพรางตัวในพื้นที่ชุ่มน้ำหรือทุ่งหญ้าเปิด ห้า สมองและประสาทสัมผัส โพรงสมองของมันไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดร่าง แต่สัดส่วนของกลีบสมองที่ควบคุมการมองเห็น และการดมกลิ่นค่อนข้างพัฒนา ซึ่งอาจทำให้มันมีการมองเห็นระยะไกลพอสมควร และมีจมูกที่ไวต่อกลิ่น ช่วยให้ตรวจจับอาหารหรือคู่แข่งได้จากระยะไกล โดยรูปลักษณ์อันแปลกประหลาดนี้ Estemmenosuchus จึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่แทบไม่มีคู่เปรียบในโลกยุคเพอร์เมียน และยังเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนของการทดลองทางวิวัฒนาการที่ธรรมชาติเคยสร้างขึ้นก่อนยุคไดโนเสาร์จะมาถึง การทำความเข้าใจพฤติกรรมของ Estemmenosuchus ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันมีชีวิตอยู่เมื่อราว สองร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อนในยุคเพอร์เมียนกลาง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีสัตว์ใดในปัจจุบันที่มีรูปร่างและโครงสร้างคล้ายคลึงมันมากพอให้เปรียบเทียบโดยตรง นักบรรพชีวินวิทยาจึงต้องอาศัยการวิเคราะห์กายวิภาคฟอสซิลแวดล้อม และการเปรียบเทียบกับสัตว์สมัยใหม่บางชนิด เพื่อสร้างภาพการดำรงชีวิตของมันขึ้นมา หนึ่ง การใช้ชีวิตแบบสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ แม้จะมีฟันเขี้ยวเล็กอยู่บ้าง แต่ลักษณะฟันกรามที่แบนและกว้าง รวมถึงโครงสร้างขากรรไกรที่ออกแรงบดได้ดี บ่งบอกว่ามันน่าจะกินพืชเป็นหลัก อาหารของมันอาจประกอบด้วยเฟิร์น พืชใบเกล็ด และพืชโบราณอื่น ๆ ที่ขึ้นตามพื้นที่ชุ่มน้ำและริมแม่น้ำ การมีลำตัวใหญ่และคอสั้นทำให้มันอาจกินพืชที่อยู่ระดับต่ำถึงกลาง ไม่ได้เอื้อมสูงแบบซอโรพอดในยุคไดโนเสาร์ สอง. พฤติกรรมสังคม ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันอยู่เป็นฝูงหรือโดดเดี่ยว แต่โครงสร้างเขาและปุ่มกระดูกบนหัวที่โดดเด่นทำให้นักวิจัยบางคนเชื่อว่า Estemmenosuchus อาจมีการแสดงพฤติกรรมข่มขู่และแข่งขันกันระหว่างเพศผู้ เพื่อแย่งคู่ผสมพันธุ์ คล้ายพฤติกรรมของกวางหรือควายป่าในปัจจุบัน หากเป็นเช่นนี้ มันอาจอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ และแยกกันหาอาหารในช่วงอื่นของปี สาม. ความสามารถในการป้องกันตัว แม้จะเป็นสัตว์กินพืช แต่มันก็มีวิธีเอาตัวรอดจากนักล่าในยุคเดียวกันเช่น ดิเมโทรดอน หรือสัตว์เลื้อยคลานกินเนื้ออื่น ๆ ด้วยร่างที่ใหญ่และหนัก รวมถึงเขาและปุ่มกระดูกบนหัวที่อาจใช้ปะทะหรือต่อสู้ได้บ้าง นอกจากนี้การยืนแบบกึ่งแผ่ช่วยให้มันทรงตัวได้ดีเมื่อใช้แรงดันตัวด้านข้างในระหว่างปะทะกัน สี่. พื้นที่อาศัย ฟอสซิลของมันถูกพบในไซบีเรียตอนกลาง บริเวณที่ในยุคเพอร์เมียนเป็นพื้นที่อบอุ่นชื้น มีแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มน้ำกว้าง เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ การอยู่ใกล้แหล่งน้ำยังช่วยให้มันหลบความร้อน และหลีกเลี่ยงนักล่าบางชนิดได้ ห้า. การเคลื่อนที่และการใช้พลังงาน เนื่องจากมีโครงสร้างร่างที่หนัก และแขนขาที่ไม่ได้ตั้งตรงแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสมัยใหม่ Estemmenosuchus น่าจะเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้า ใช้พลังงานน้อย และพึ่งพาการกินพืชปริมาณมากเพื่อรักษาพลังงาน การเคลื่อนที่ของมันน่าจะเป็นการเดินมากกว่าการวิ่ง โดยรวมแล้ว ภาพที่ได้คือ สัตว์กินพืชขนาดใหญ่ผู้ครองพื้นที่ชุ่มน้ำและลุ่มน้ำในยุคเพอร์เมียน เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานความแปลกและความยิ่งใหญ่ไว้ในร่างเดียว และเป็นบทพิสูจน์ว่าวิวัฒนาการเคยสร้างสิ่งที่ดูไม่สมเหตุสมผล แต่กลับอยู่รอดได้อย่างน่าทึ่ง
การจะเข้าใจความสำคัญของ Estemmenosuchus ในโลกเมื่อ สองร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อน เราจำเป็นต้องมองภาพรวมของระบบนิเวศยุคเพอร์เมียนกลาง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตบนบกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในแง่ของชนิดพันธุ์ และโครงสร้างของชุมชนสัตว์ หนึ่ง ตำแหน่งในห่วงโซ่อาหาร Estemmenosuchus เป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ หรือเมกะเฮอร์บิวอร์ในระบบนิเวศ ซึ่งหมายความว่ามันอยู่ในระดับล่างของห่วงโซ่อาหาร แต่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวมหาศาล การกินพืชปริมาณมาก ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของพืชบนบก ทำให้ระบบนิเวศคงความสมดุล และเปิดพื้นที่ให้พืชชนิดใหม่ๆ งอกงามได้ นอกจากนี้เศษพืชที่มันเคี้ยวและย่อยยังกลายเป็นอินทรีย์วัตถุสำคัญในดินอีกด้วย สอง. ผู้ปรับโครงสร้างพืชพันธุ์ ด้วยน้ำหนักตัวมหาศาลและการเคลื่อนไหวช้าๆ Estemmenosuchus อาจมีบทบาทคล้ายช้างสมัยใหม่ คือทำให้เกิดทางเดินสัตว์ในป่าหรือทุ่ง โดยการเหยียบย่ำพืชสูง และเปิดเส้นทางในพื้นที่หนาแน่น การกินพืชในบริเวณเดิมซ้ำๆ ยังทำให้พืชบางชนิดเติบโตน้อยลง และเปิดโอกาสให้พืชชนิดอื่นขยายพันธุ์ได้ สาม. แหล่งอาหารให้นักล่า แม้มันจะเป็นสัตว์กินพืชตัวใหญ่ แต่มันก็ยังตกเป็นเป้าของนักล่าขนาดใหญ่ในยุคเพอร์เมียน เช่น ดิเมโทรดอน หรือสัตว์เลื้อยคลานกินเนื้อขนาดยักษ์อื่น ๆ โดยเฉพาะลูกอ่อนหรือสมาชิกที่อ่อนแอ การมี Estemmenosuchus อยู่มากมายในพื้นที่ทำให้นักล่ามีแหล่งอาหารที่มั่นคง ส่งผลให้ทั้งระบบนิเวศคงอยู่ได้ สี่. ความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่น แมลงและจุลินทรีย์ มูลของมันเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของแมลงยุคโบราณ รวมถึงช่วยให้เชื้อราหรือแบคทีเรียที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเจริญเติบโต พืช การกินและเหยียบย่ำพืชบางชนิด ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ไปยังพื้นที่ใหม่ ผ่านระบบย่อยอาหารและการเคลื่อนไหว ห้า. ตัวบ่งชี้สิ่งแวดล้อม ฟอสซิลของ Estemmenosuchus มักพบในตะกอนของแหล่งน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าบริเวณนั้นในอดีต เคยเป็นสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื้น มีพืชพันธุ์หนาแน่น และอุดมด้วยทรัพยากรน้ำ กล่าวได้ว่า Estemmenosuchus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ประหลาดรูปร่างแปลกจากยุคเพอร์เมียนเท่านั้น แต่ยังเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ระบบนิเวศทำงานได้สมดุล ทั้งในฐานะผู้ปรับแต่งสภาพพืชพันธุ์ ผู้รักษาสมดุลประชากร และเป็นจุดเชื่อมโยงให้สิ่งมีชีวิตอื่นอยู่รอดได้
เรื่องราวของ Estemmenosuchus เริ่มต้นขึ้นในโลกวิทยาศาสตร์เมื่อเกือบ หกสิบ ปีก่อน และนับตั้งแต่นั้นมา มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในไอคอนของการศึกษาสัตว์ดึกดำบรรพ์ยุคเพอร์เมียน โดยรูปร่างที่ประหลาด และข้อมูลทางบรรพชีวินวิทยาที่อุดมสมบูรณ์ หนึ่ง. จุดเริ่มต้นของการค้นพบ ซากฟอสซิลของ Estemmenosuchus ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยนักบรรพชีวินวิทยาชาวรัสเซียที่ทำการสำรวจบริเวณแม่น้ำวายัตกาและคิรอฟโอบลาสต์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยชั้นหินยุคเพอร์เมียนกลาง ฟอสซิลที่พบอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ โดยเฉพาะกะโหลกศีรษะที่ยังรักษารูปทรงและรายละเอียดได้ดี จนสามารถบอกได้ว่ามีโครงสร้างเขาหลายทิศทาง สอง. การตั้งชื่อและความหมาย ชื่อ Estemmenosuchus มาจากภาษากรีกโบราณ เอสเตเมโน หมายถึงสวมมงกุฎ และซูคัส หมายถึงจระเข้ แม้จะไม่ใช่จระเข้จริง แต่ชื่อนี้สะท้อนถึงลักษณะหัวที่ประดับด้วยโครงกระดูกงอกคล้ายมงกุฎ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนในโลกของสัตว์ดึกดำบรรพ์ สาม. ผลงานวิจัยยุคแรก ในช่วงแรกของการศึกษา นักวิทยาศาสตร์สับสนว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อหรือกินพืช เพราะทันของมันมีทั้งฟันกรามแบนสำหรับบด และฟันเคี้ยวขนาดใหญ่สำหรับฉีก จนกระทั่งมีการศึกษาโครงสร้างฟัน และการสึกหรออย่างละเอียด จึงสรุปว่า Estemmenosuchus เป็นสัตว์กินพืชเป็นหลัก อาจเสริมด้วยอาหารประเภทอื่นบ้างในยามขาดแคลน สี่. เทคโนโลยีใหม่ช่วยเปิดมุมมอง ในทศวรรษหลังๆ การใช้ ซี ที สแกนและการสร้างแบบจำลองสามมิติของกะโหลกทำให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถวิเคราะห์ตำแหน่งกล้ามเนื้อ ข้อต่อ และเส้นทางการไหลเวียนของเลือดได้แม่นยำขึ้น พบว่ากะโหลกของมันออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกดและแรงกระแทกสูง ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ว่า เขาใช้ในการชนหรือกระแทกเพื่อข่มขู่คู่แข่งในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ห้า. ผลกระทบต่อวงการบรรพชีวินวิทยา การค้นพบ Estemmenosuchus ไม่เพียงแต่เพิ่มรายชื่อสัตว์ดึกดำบรรพ์แปลกๆ เท่านั้น แต่ยังช่วยนักวิทยาศาสตร์ เข้าใจการเปลี่ยนทางของกลุ่ม Therapsid และการพัฒนารูปแบบพฤติกรรมที่ซับซ้อนขึ้นในสัตว์ก่อนยุคไดโนเสาร์
แม้ร่างกายของ Estemmenosuchus จะสูญหายไปในกาลเวลา แต่เรื่องราวของมันยังคงอยู่ในบันทึกฟอสซิลและจินตนาการของผู้คน มันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ประวัติศาสตร์ของโลกไม่เคยหยุดนิ่ง และรูปลักษณ์ที่ดูประหลาดอาจซ่อนความหมายสำคัญในเส้นทางวิวัฒนาการ การมีอยู่ของเขามงกุฎบนศีรษะ อาจเป็นมากกว่าเครื่องประดับแห่งยุคเพอร์เมียน แต่มันคือสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การแสดงอำนาจ และการปรับตัวให้รอดในโลกที่โหดร้าย จากบันทึกทางวิทยาศาสตร์ Estemmenosuchus ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้แก่นักบรรพชีวินวิทยา ในการศึกษาวิวัฒนาการของ Therapsid ซึ่งในเวลาต่อมากลายเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงมนุษย์เราเอง การค้นพบฟอสซิลในรัสเซียไม่เพียงเพิ่มรายชื่อสัตว์สูญพันธุ์ในประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ต่อภาพใหญ่ของโลกเมื่อกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน
แม้มันจะจากไปนานแล้ว แต่ทุกครั้งที่นักวิจัยหยิบเศษกระดูกของมันขึ้นมาพิจารณา ก็เหมือนได้ยินเสียงสะท้อนจากยุคโบราณ บอกเล่าเรื่องราวของการดิ้นรนเพื่ออยู่รอด และเตือนเราว่า แม้ชีวิตจะรุ่งเรืองเพียงใด วันหนึ่งก็อาจหายไปจากโลกเช่นกัน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ